สวัสดีครับ วันนี้ มี inbox ถามมา จริงๆมีหลายคำถามนะครับ แต่ว่าผมเลือกมาสำหรับช่วงสี่โมงเย็นเนี้ย สามคำถามเท่านั้น แล้วก็เดี๋ยวในช่วงสี่ทุ่ม เราจะมาเรียนแล้วก็มาตอบคำถามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำถามนี้น่าสนใจมาก ผมเคยติดคุก ตอนนี้ผมออกมาแล้วครับ แต่ว่าผม ไม่มีงานทำ เพราะว่าไปสมัครงานที่ไหน เขาก็ไม่รับ คุกสอนอะไรผมหลายอย่าง ผมได้เรียนรู้ในคุก และตอนนี้ ผมก็สำนึกแล้ว อยากโทรมาขอกำลังใจจากอาจารย์ครับ อยากส่งข้อความนี้มาขอกำลังใจจากอาจารย์ และก็ขออาจารย์ชี้แนะสุดแต่จะเมตตา ก็มีช่วงหนึ่งที่ผมเข้าไปทำวิจัยในคุกนะครับ ท่านทั้งหลายครับ วันนี้เขาขอกำลังใจ เมื่อมาขอผมผมก็มีให้เต็มที่แล้ว แล้วก็ผมเองก็ได้เรียนรู้จากเรื่องเรื่องนี้ด้วยนะครับ จริงๆข้อความยาวมากเลย แต่ว่าเป็น เรื่องที่เราคุยกันเป็นการส่วนตัวนะครับ คนเรานี่นะ ชีวิตจะเปลี่ยนเนี่ย ก็เพราะว่าเราเรียนรู้ เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็มาเรียนรู้ มาหาคำตอบ มาหากัลยาณมิตร แต่ว่าเราเรียนรู้ไปสักพักชีวิตก็ยังไม่เปลี่ยนจริงๆนะ จนกว่าว่าเราจะยอมรับ ยอมรับในกฎธรรมชาติ ยอมรับในกฎแห่งกรรม ยอมรับในวัฒนธรรมระเบียบของสังคมนั้นๆที่เราอยู่ พอเราเริ่มยอมรับเนี่ยมันจะสงบขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ชีวิตก็ยังไม่เปลี่ยนหรอกครับ จนกว่าคุณจะ สำนึก สำนึกในความผิดพลาดในสิ่งไม่ดีที่ตัวเองทำมา ซึ่งคุณก็สำนึกแล้วนะครับ แต่สำนึกไปสักพักหนึ่งมันเย็นลงตัวขึ้นอีก มันก็ยังไม่เปลี่ยนนะชีวิต จนกว่าคุณจะตัดสินใจ ตัดสินใจว่าชีวิตนี้ฉันจะเอาดีให้ได้ ตัดสินใจว่าฉันจะประสบความสำเร็จ ตัดสินใจว่าฉันจะรวย ฉันจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ฉันจะหายป่วย ฉันจะมีชีวิตครอบครัวที่ดีงาม จนกว่าคุณตัดสินใจนั่นแหละ ชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยน คุณเรียนรู้ ยอมรับ สำนึก และตัดสินใจ ตัดสินใจว่าจะเอาดีให้ได้ ท่านทั้งหลาย ผมหมายความอย่างนั้นจริงๆนะว่าเอาดีให้ได้นะครับ คนนี้นะ ต้องล้มเหลวก่อนนะครับ แล้วความสำเร็จมันจะใหญ่ และไม่มีความสำเร็จใดไม่ได้มาจากจุดเริ่มต้นที่ งดงามโรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก ทุกความสำเร็จมักจะมาจาก เส้นทางที่เดินทางแบบไม่ได้หอมหวานนักนะครับ มันเป็นธรรมชาติจริงๆของความสำเร็จที่ต้องบ่มเพาะตัวเอง ขึ้นมาจากสิ่งสีดำ ขึ้นมาจาก แง่ร้าย ขึ้นมาจากความทุกข์ ผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆก็ได้ เพชรเนี่ยมันเป็น สิ่งที่เป็นอัญมณีที่มีค่าราคาแพงที่สุดใช่ไหมครับ แต่ถามว่าเพชรมาจากไหน เพชรก็คือคาร์บอน คือถ่านที่มัน ค่อยๆเย็นตัวลงเย็นตัวลง พอมันเย็นตัวลงมากๆเข้าผ่านกาลเวลามันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป็นอัญมณี ชนิดนั้นชนิดนี้ขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆลอกล่อนธาตุที่ไม่เสถียรออกไปนะครับ ออกไปออกไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเมื่อมันเสถียรมันบริสุทธิ์ มันจะเกิดเป็นเพชรขึ้นมา เพชรก็คือถ่าน เพชรเมื่อก่อนเป็นถ่านนะ เพชรก็คือความไม่มีค่ามาก่อน จนกระทั่งมันมีค่า จุดน่าสนใจที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ย ก็เพราะว่ามันมีวิธีการในการเปลี่ยนคาร์บอนหรือถ่านเนี่ย ให้เป็นไดมอนด์ได้ เปลี่ยนยังไงรู้ไหมครับ คาร์บอนเป็นแบบนี้ นี่คือคาร์บอนนะครับ คาร์บอน ถ้าคุณอยากจะให้คาร์บอนหรือถ่านเนี่ยกลายเป็น diamond คุณจะต้องตัดตัวนี้ออกไปครับ C A R B ออกไปแล้วเหลือ O N เอาไว้ จากนั้น คุณจะต้องเพิ่มสิ่งนี้เข้าไป D I A M O N และ D นี่ครับ D I A M O N คงไว้เหมือนเดิมนะครับ ปากกามันไม่ออก แล้วก็ D dog ข้างหลัง นี่คือ diamond นะครับ diamond แปลว่าเพชร มันบอกอะไรครับ มันบอกว่าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการตัดสิ่งบางสิ่งออกไปจากฐานเดิมของชีวิต ผมตัด C A R B ออกไปเหมือนกับเราตัดความไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรานะครับ แล้วเติมบางสิ่งเข้าไป ผมเติม D I A M กับตัว D ข้างหลังเข้าไป เติมบางสิ่งที่มันดีๆเข้าไป ที่มันเสริมศักยภาพของชีวิตเข้าไป และเราไม่ต้องตัดออกทั้งหมด เพราะเรายังต้องคงบางสิ่งไว้ก็คือคง โอ เอ็น เอาไว้ ในความเป็นตัวเองของเราในธรรมชาติเดิมแท้ของเรา เราคง O กับ N เอาไว้ และเมื่อเรามาพิจารณานะครับ ไดมอนด์ประกอบไปด้วย D I A M O N D นะครับ ผมหมายความอย่างนั้นจริงๆว่าชีวิตเปลี่ยนเพราะเราเติมความดีเข้าไป D ข้างหน้าตัวแรก I am และ D ข้างหลังตัวสุดท้าย I am D เติมความดีเข้าไปอย่างเดียวชีวิตคุณเป็นเพชรเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่คุณมองว่าคุณขาด สิ่งไหนที่คุณมองว่าคุณไม่พร้อม สิ่งไหนที่คุณมองว่าคุณไม่มี คุณหาสิ่งนั้นเติมเข้าไปให้ตัวเอง เติมเข้าไป เติมเข้าไป แล้วฐานมันจะกลายเป็นเพชรนะครับ ไม่ต้องเติมจนเสียสภาวะตัวเองนะ คงความเป็นตัวเองไว้นะครับ ส่วนหนึ่ง โอ เอ็น แล้วก็ลอกล่อนส่วนที่มันไม่ดีของตัวเองออก ให้กำลังใจมากๆนะครับ ให้กำลังใจมากๆ แล้วก็ถ้าอยากจะรู้ว่าคนที่ติดคุกและประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย มีมากมาย เนลสันแมนเดลานะครับ รัฐบุรุษของแอฟริกาใต้ ท่านก็เคยติดคุกมา ยี่สิบ กว่าปี ก็เป็นรัฐบุรุษเป็นประธานาธิบดีอเมริกาใต้หลังออกจากคุก นักการเมืองคนสำคัญสำคัญในเมืองไทยนะครับพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับ แล้วไล่ชื่อกันไป เราจะเห็นว่าเคยผ่านการเข้าไปถูกจองจำมาในคุก อย่างน้อย ห้า วัน สิบ วัน บางคนเป็นปีมาทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้น ความติดคุกเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันแย่นะ โฮจิมินห์นะครับ รัฐบุรุษของเวียดนามเนี่ยท่านติดคุกมาไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ติดในหลายประเทศด้วยนะครับ ท่านก็ยังได้เป็นรัฐบุรุษของเวียดนามอยู่ ฉะนั้นอย่าเอาความรู้สึกว่าติดคุกเป็นความรู้สึกด้อยนะ ถ้าที่ไหนที่คุณไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าคุณหาที่ใหม่ หน้าที่ของคุณคือหาที่ใหม่เท่านั้นนะครับ และในขณะที่คุณหาที่ใหม่ คุณก็เติมคุณค่าดีๆเข้าไปให้กับตัวเอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อกี้มันขึ้นสัญญาณว่าสัญญาณไม่ดีผมไม่แน่ใจว่าคำพูดเมื่อกี้ ได้ครบถ้วนไหมนะครับ แต่ผมให้กำลังใจว่าเนลสันแมนเดลานี่ติดคุกยี่สิบกว่าปีนะครับรัฐบุรุษแห่งแอฟริกาใต้ โฮจิมินห์ประธานาธิบดีนะครับแล้วก็รัฐบุรุษของคนเวียดนามเนี่ยท่านก็ติดคุกมาในหลายประเทศมากนะครับ นักการเมืองไทยคนสำคัญหลายๆคนเนี่ยก็ผ่านคุกมาห้าวันสิบวันนะครับบางคนเป็นปี เพราะนั้นคุกไม่ได้การันตีว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จนะ ถ้าที่ไหนที่เขายังไม่ยอมรับคุณเดินหาที่ใหม่นะครับและในขณะที่เดินหาที่ใหม่พัฒนาตัวเองลอกล่อนสิ่งไม่ดีเติมความดีเข้าไปในตัวเองแล้วก็ บอกตัวเองให้ มีความภาคภูมิใจในตัวเองไว้ให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองไว้นะครับรักษาใจของตัวเองไว้ในขณะที่เราเดิน นะนะครับ และถ้าหากว่าวันไหนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ที่บอกกับคนอื่นได้เนี่ยนะครับให้ ส่งข้อความมาบอกกันให้ผมร่วมยินดีด้วยนะครับว่าวันหนึ่งเคยได้รับกำลังใจดีๆนี้จากผม คำถามที่สองครับ ผมถูก ผมทอดทิ้งลูกกับเมียไปทำงานต่างประเทศ ลูกกับเมีย เป็นลูกคนแรกลูกยังเล็กนะครับตอนนี้เมียก็ย้ายไปอยู่กับครอบครัวของภรรยา ผมไปสามปีแล้วยังไม่สามารถ กลับมาเมืองไทยได้ ผมตั้งใจว่าจะเอาดีให้ได้เพราะเมื่อก่อนชีวิตล้มเหลว และอยากที่จะเก็บเงินให้ได้ครบ เพราะถ้าหากว่าแผนที่วางไว้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ครอบครัวจะไปได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีสบายทั้งภรรยาและครอบครัวของภรรยาทั้งหมด ผมอยากขอคำแนะนำจากอาจารย์ และก็อยากขอวิธีลบความรู้สึกผิดว่าตัวเองทอดทิ้งลูกเมีย บอกอย่างนี้ดีกว่านะ บางทีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ถูกผิด ผมให้กำลังใจคุณดีกว่า พระพุทธเจ้าทิ้งลูกทิ้งเมียไปบวช ท่านหนีไปในวันแรกที่ลูกเกิด หกปีเต็ม พระนางพิมพาเนี่ยโกรธมากนะครับ น้อยใจนะครับหกปี พระพุทธเจ้าไปวันนั้นไม่ลาพ่อเลย ไม่ลาญาติเลยนะหนีเลยกลางดึกเลย คุณว่าผิดไหม ผิดทางโลกนะผิดทางธรรมนะแต่ว่าอาจจะถูกทางโลกก็ได้ หรือถูกทางโลกผิดทางธรรม ถูกทางธรรมผิดทางโลก ถูกทางธรรมเมื่อเอาเป้าหมายของการบรรลุมรรคผลนิพพานความพ้นทุกข์เป็นตัวตั้ง แต่ผิดทางโลกนะผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าเมียเสียใจมากวันที่กลับมากบิลพัสในปีที่เจ็ดเนี่ยภรรยาไม่ออกมาหาด้วยเลยนะครับไม่มาเลย อยู่ที่ตำหนักก็คงจะน้อยใจและเสียใจมาก พ่อตาก็คงจะโกรธมาก ตรงนี้เห็นอะไรบ้าง แต่เวลาคนพูดถึงพระพุทธเจ้า กลุ่มบุญบำบัดนี่นับถือศาสนาพุทธกันทุกคนแล้วก็เราเคารพสูงสุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราไม่เคยเอาเรื่องอดีตของท่านมาเป็นประเด็นเลย เวลาเราพูดเนี่ยเราพูดกันที่ความบริสุทธิ์ของท่าน เพราะว่าเวลาท่านบรรลุธรรมหกปี เสร็จแล้วท่านกลับมาช่วยหมดเลยและช่วยนานถึงสี่สิบห้าปีนะครับ นางพิมพาภรรยาท่านลูก พ่อนะครับญาติเป็นพระอรหันต์กันเต็มเมืองเลย แล้วก็ยังศาสนาให้ตั้งอยู่ได้ทั้งโลกธาตุได้ประโยชน์มาก เราเคารพที่คุณธรรมใหญ่ของท่านเราเคารพที่ ความดีใหญ่ที่ท่านได้เกื้อกูลโลกแล้วก็ก้าวข้ามสิ่งที่มันเป็นสิ่งอดีตของท่านทุกคนมีอดีตหมดแหละครับท่านทั้งหลายคนมีความรู้สึกว่าตัวเองผิดหมด แต่ประเด็นก็คือถ้าเรา จะ เอาตัวเองให้รอดเอาจิตวิญญาณของเราให้รอดเนี่ยเราจะต้องก้าวข้ามความรู้สึกพวกนี้ โฟกัสไปที่เป้าหมายและทำให้มันจริงๆจังๆนะครับ ทำให้มันจริงๆจังๆ คุณจะทำได้ไหมล่ะ คุณ จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป้าหมาย เพื่อความฝันของคุณ เพื่อครอบครัวของคุณไหม ถ้าคุณทุ่ม ก็ลืมเรื่องนี้ซะนะครับ แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวของคุณ วันนี้เนี่ยมันไม่ได้ไกลกันที่ตัวจริงๆหรอกมันมี Facebook มันมี โซเชียลเน็ตเวิร์กให้ใกล้กันมากขึ้นได้นะครับ สำคัญว่าคุณอยากจะติดต่อกับทางบ้านไหมนะครับอยากจะใกล้กับทางบ้านไหม โซเชียลเน็ตเวิร์กมันทำให้เราใกล้กันมากขึ้นได้นะครับ นะ อย่ารู้สึกผิด ลืมความรู้สึกตรงนี้ไปให้ได้แล้วอยู่กับปัจจุบันนะครับ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดโฟกัสไปที่เป้าหมาย เอาดีให้ได้กลับมาเมืองไทยคุณเอาดีให้ได้ ทำแบบพระพุทธเจ้าหายไปหกปีเอาดีให้ได้เวลากลับมามาช่วยคนอื่นเขา มีหลายคนนะเหมือนกับข้อคำถามเรื่องของ คนติดคุกเมื่อสักครู่เนี่ย ก็บอกว่าตัวเองเคยล้มเหลวตัวเองเคยผิดพลาดตัวเองเคย เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มาจะเอาดีไม่ได้เนี่ยผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อจริงๆนะครับว่าคนจะเอาดีไม่ได้ องคุลิมานเนี่ยฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน พระองคุลิมานก็ยังเอาดีได้เลย เป็นพระอรหันต์ในชาตินั้นด้วยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณแท้หรือเปล่า คุณเอาจริงหรือเปล่า ถ้าคุณแท้คุณเอาจริงเอาจัง มันได้ครับ ตอบอย่างนี้นะ ความรู้สึกผิดอดีตทุกคนมันมีหมดนะครับ ลืมซะ และมุ่งมั่นที่เป้าหมาย ผมเชื่อว่าภรรยากับลูกคุณจะเข้าใจ ทำให้สำเร็จนะครับ ทำให้สำเร็จแล้วก็กลับมาเมืองไทย เรียนรู้เหมือนกับเคสแรก แต่นี่เรียนรู้เพื่อความสำเร็จ สำเร็จเพื่อประโยชน์ ประโยชน์เพื่อความสุข และไม่ใช่ความสุขของคนคนเดียวก็คือตัวของ คุณเอง มันเป็นความสุขของภรรยา ความสุขของลูกของคุณด้วยนะครับ หวังว่าคำตอบนี้คงจะเป็นกำลังใจให้ไม่มากก็น้อยนะนะครับ ข้อสุดท้าย ข้อที่สามนะ อาจารย์ชอบสอนแล้วหลับตาไปด้วย เมื่อวานดูอาจารย์หลับตาตลอด แต่ฟังเพลินดีค่ะ <laughs> ให้ความรู้มาก หลายๆอย่างเป็นความรู้ที่ไม่เคยได้ยิน อยากให้อาจารย์ลืมตา eye contact มองดูผู้ชมจะดีมากๆค่ะ เวลาอาจารย์หลับตาเนี่ย มันจะเค้นเอาความรู้สึก ข้อความ บางทีก็คิดนะตอนนั้นนะครับ ขึ้นมา และเวลาหลับตานี่มันมีความรู้สึกเหมือนกับเราอยู่อย่างสงบนะครับ อยู่คนเดียวอย่างสงบ มันอาจจะเหมาะกับการจัดรายการวิทยุ หรือว่ามันอาจจะเหมาะกับการสอนในกลุ่มไลน์ที่ไม่ได้เห็นหน้ากัน เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ขอบคุณด้วยสำหรับคำแนะนำ แต่ ไม่เปลี่ยนหรอกนะ ขอคงความเป็นตัวเองแบบนี้ไว้ละกันนะครับ ปรารถนาหลับตาก็หลับ ปรารถนาลืมตาก็จะลืม นะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าทำไมถึงอยากเห็นอาจารย์ไปเป็นแบบนั้นน่ะ ทำไมไม่อยากเห็นอาจารย์เป็นตัวเอง เป็นแบบนี้ เป็นธรรมชาติของอาจารย์ สิ่งที่ท่านแนะนำมาเนี่ยมันดีนะ มันเหมาะมากเลยกับสายพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ย พวก Service Mind ต่างๆนะครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินควรจะ eye contact นะครับ พนักงานต้อนรับในโรงแรม พนักงานขายในห้างควรจะ eye contact ลูกค้านะครับ ยิ้มให้ลูกค้า แต่ว่าของอาจารย์เนี่ย ไม่รู้จะ eye contact ไปทำไม เรามองกล้องมองจอมันก็เหมือนกับมองวัตถุอะไรหนึ่งทื่อๆ แล้วก็นั่งอยู่คนเดียว ตัวที่ท่านจะได้ประโยชน์จากอาจารย์มากที่สุดก็คือน้ำเสียงของอาจารย์ ปัญญาของอาจารย์ ความรู้คุณค่าที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงของอาจารย์ ตรงนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ท่านได้ประโยชน์นะครับ นะ เอาความรู้ เอาคุณค่า เอาปัญญาในน้ำเสียงของอาจารย์นะครับ เวลาเรา eye contact เนี่ยมันทำให้เราเข้าใจคนอื่นได้นะครับ แล้วก็มันดูเหมือนกับเราจริงใจกับเขา แต่ก็เคยถูกสอนนะเวลาเรียนจิตวิทยาพัฒนาการเวลาเรียนจิตวิทยาความสำเร็จหรือว่าบุคลิกภาพเนี่ยเขาก็จะให้มองหน้าแบบ eye contact นะครับ แต่ว่าถ้าในระดับปราณีตลึกซึ้งจริงๆเนี่ย การ eye contact การมองคนอื่น แบบสบตายิ้มเห็นฟันอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้หมายความว่าเราจริงใจหรือเราบริสุทธิ์ใจกับเขานะ นะครับ มีไอดอลของผมอยู่คนหนึ่ง เวลาท่านพูดเนี่ยท่านจะ ไม่สบตามองหน้าใครนะครับท่านจะมองต่ำทอดตาต่ำนะครับ สำรวม แล้วก็ท่านจะไม่ยิ้มเห็นฟันนะครับ ท่านอย่างที่ท่านอยากให้อาจารย์ยิ้มยิ้มนะครับแจ่มใสเนี่ยนะ เรื่องของผมท่านนี้ท่านจะยิ้มแค่ แบบนี้ ยิ้มที่มุมปาก ไม่มีเห็นไรฟันนะครับ นานทีแบบนานเป็นปีๆนั่นแบบท่านมีความเบิกบานบางอย่างมากๆถึงจะ ยิ้มเห็นไรฟัน การยิ้มแบบที่ยิ้มหน้ายิ้มธรรมดาแบบนี้เราเรียกว่าสิตะนะครับ อาการของดวงตาที่ไม่ได้มองผู้อื่นแบบ eye contact ทุกเคสนะครับโดยส่วนใหญ่ท่านจะมองโดยสำรวม แล้วก็อาการยิ้มแบบ อาการยิ้มแบบที่ไม่เห็นไรฟันยิ้มแบบหน้ายิ้มแล้วก็มองนะครับทอดตาลงต่ำสำรวมเนี่ย เป็นการยิ้มของพระพุทธเจ้า จะว่ายังไงครับ จะว่าท่านไม่บริสุทธิ์ใจไหมจะว่าท่าน ไม่เป็นสุดยอดของของนักพูดนักประชาสัมพันธ์ไหมนะครับท่านก็เป็นตัวเองของท่านแบบนั้นน่ะ มองทอดลงด้วยความสำรวม ยิ้มแต่ไม่เห็นฟันนะครับ ไม่ได้ eye contact แต่พระพุทธเจ้าครับและพระอรหันต์ทั้งหลายก็ไม่ได้ยิ้มแบบยิงฟัน พระอรหันต์ทั้งหลายจะยิ้มแบบความสำรวมนะครับเป็นอากัปกิริยาแบบนั้น ฉะนั้นเวลาเราวัดความบริสุทธิ์ใจความจริงใจของใครเนี่ย เราอย่าดูผิวเผินแบบนั้นนะครับ และถ้าหากว่าเราเห็นประโยชน์จากบางสิ่งบางอย่างใน ในตัวเขาเนี่ยเราก็เสพประโยชน์นะ ที่มาสอนผ่าน ไลฟ์เนี่ย ก็เพื่อเอาประโยชน์มาให้นะครับและประโยชน์ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา หน้าตาไม่ดีนะครับประโยชน์อยู่ที่คำพูดเนื้อหาในคำพูดดึงส่วนนั้นออกไปแล้วไปเป็นประโยชน์กับตัวเองนะ ประโยชน์ของผมอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ สำหรับคนไลฟ์ในเชิงบันเทิงเยอะแยะมากมายออกกำลังกายโชว์กล้ามนะครับไลฟ์ให้คนดูก็เยอะแยะเล่นกีฬานะครับฟ้อนรำร้องเพลงอยู่ไลฟ์ให้คนดูให้คนมีความสุขเยอะแยะ แต่ว่าคนไลฟ์แล้วก็มาตอบปัญหามาสอนคนเนี่ยสดๆเนี่ยมันมีน้อยนะครับ ให้เราฉลาดเอาประโยชน์จากที่อาจารย์มีนะ เป็นคำถามที่น่ารักนะครับจริงๆเขาก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะหรอกแต่ว่า เราอยากอธิบายอยู่ในเรื่องนี้ของผมก็พอดีเลยนะครับที่นี่มีโอกาสได้พูดนะ เอาล่ะเรามาดูคำถามสดกันครับ อ่าตอนนี้ยังไม่มีคำถาม ที่ถามอะไรเข้ามานะครับงั้นเดี๋ยวช่วงสักสี่ทุ่มนะครับเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเหลืออีกคำถามหนึ่งนะเดี๋ยวผม ขอเซตเป็นวิดีโอเรื่องใหม่นะครับ